กรมส่งเสริมวัฒนธรรม วิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมงานวัฒนธรรมเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนทางสังคม
พันธกิจ
1. เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยมีค่านิยมที่ดีงามและเหมาะสม 3. ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มคุณค่าและมูลค่าทุนทางวัฒนธรรม 4. ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกภาคส่วนให้มีความเข้มแข็ง 5. ส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมเพื่อการบริการประชาชน 6. ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมให้มีศักยภาพ 7. สงวนรักษา พัฒนาต่อยอด และเผยแพร่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทยสู่ระดับนานาชาติ 8. ยกย่องเชิดชูเกียรติ และสนับสนุนการดำเนินงานของศิลปินแห่งชาติ ผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรม ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม และศิลปินพื้นบ้าน 9. ส่งเสริมและพัฒนางานภาพยนตร์และวีดิทัศน์ โครงสร้างของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม แบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ กลุ่มงานที่รายงานตรงอธิบดี ประกอบด้วย 1 กลุ่มตรวจสอบภายในและ 2 กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ส่วนที่ 2 สำนักกองกลุ่ม ประกอบด้วย 1 สำนักงานเลขานุการกรม 2 กองกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม 3 กองกิจการเครือข่ายทางวัฒนธรรม 4 สถาบันวัฒนธรรมศึกษา 5 สำนักพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ การจัดทำและมอบนโยบายสิทธิมนุษยชน การจัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานขับเคลื่อนสนับสนุนนโยบายด้านสิทธิมนุษยชน การจัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆ มีการจัดอบรม สัมมนา รวมทั้งจัดทำหลักสูตรด้านสิทธิมนุษยชน เช่น กิจกรรมจัดเก็บและป้องกันมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัด สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการปกป้องคุ้มครอง ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลภูมิสารสนเทศมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศในการบริหารจัดการข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเชิงพื้นที่ 2. เพื่อบูรณาการการใช้ประโยชน์ของการขึ้นบัญชีรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศทั้งในเชิงภาพรวมและเชิงท้องถิ่น 3. เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่การดำเนินงานของผู้ปฏิบัติหรือเจ้าของมรดกภูมิปัญญาให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง 4. เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการดำรงอยู่ของรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้เป็นมรดกภูมิปัญญาที่มีชีวิต และดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง 5. เพื่อให้ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปใช้ในเชิงนโยบายการบริหารจัดการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศได้ต่อไป ความเป็นมาสภาพปัญหาและแนวทางการแก้ไข กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีภารกิจในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนาต่อยอด ส่งเสริมและถ่ายทอดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ รวมทั้งการรับมือกับภัยคุกคามสำคัญต่อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม อาทิ อุทกภัยแผ่นดินไหว และสภาพอากาศอื่น ๆ ดังนั้น กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงเห็นสมควรจัดทำระบบฐานข้อมูลภูมิสารสนเทศมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยนำเอาส่วนของภาพดาวเทียมหรือแผนที่ทั้งสองรูปแบบ ได้แก่ ข้อมูลเชิงพื้นที่ คือ ขอบเขตพื้นที่ ที่ตั้ง ที่แสดงตำแหน่งอ้างอิงทางภูมิศาสตร์ และข้อมูลเชิงบรรยาย คือ สถานภาพของรายการในพื้นที่นั้น มาใช้งานร่วมกับข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการถ่ายทอดคุณค่า ความสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ปกป้องคุ้มครอง รวมไปถึงการเผยแพร่และสร้างความตระหนักในปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้คนไทยได้มีความเข้าใจและร่วมมือร่วมใจในการส่งเสริมให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพการดำเนินงานและการนำไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนางานภายในและภายนอกองค์กรกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดรับสมัครคัดเลือกผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ผล 1
การอบรมออนไลน์ผ่านระบบ ซูม ในหลักสูตรสร้างนักสำรวจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพ นักสำรวจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ให้เป็นมืออาชีพจัดทำคู่มือการรวบรวมและจัดทำรายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
2 3
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดเก็บรายการข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ระดับจังหวัด โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สามารถดำเนินการจัดเก็บได้จำนวน 14 รายการ ซึ่งสามารถรวมจัดเก็บได้ทั้งสิ้นจำนวน 368 รายการ
4
4.1 จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่ง เรื่องความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 4.2 กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กลุ่มบริหารจัดการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และเจ้าหน้าที่กองมรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรม ลงพื้นที่เพื่อติดตามการจัดกิจกรรมสร้างนักสำรวจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชุมชน การอบรมเชิงปฏิบัติการลงพื้นที่ภาคสนาม รวบรวมจัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมภาคใต้ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราชกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการลงพื้นที่ภาคสนามรวบรวมจัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
5
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 50 คนระหว่างวันที่ 28-30 พฤศจิกายน 2565 ณ จังหวัดขอนแก่น 6 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน และร่วมสังเกตการณ์ในการมีส่วนร่วมของชุมชน รายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโหวต รายการเบื้องต้น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัด 7 ผู้บริหารกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมงานพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หุ่นกระติบ งึดอีหลี ยลวิถีของดีอีสาน โดยมี นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิด ซึ่งร้านค้าที่เข้าร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีรายได้หมุนเวียนจำนวน 1,682,400 บาท 8 ผู้บริหารกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมงานพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ภาคเหนือ อารยธรรมแห่งสายน้ำ วัฒนธรรมจีนไทย สานสายใยชาติพันธุ์ โดยมีนายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิด ซึ่งร้านค้าที่เข้าร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ภาคเหนือ มีรายได้หมุนเวียนจำนวน 802,835 บาท การติดตามและประเมินผล 1 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีการติดตามและประเมินผล มีการลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลการจัดเก็บข้อมูล เพื่อจัดทำรายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัด และกรุงเทพมหานคร ไม่น้อยกว่า 3 ครั้ง พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลการลงพื้นที่ 2 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีการกำหนดเป็นคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องมีการรายงานผลการดำเนินงานรอบ 6 เดือน และรอบ 12 เดือน บทสรุปผลความสำเร็จ 1 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีนักสำรวจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ผ่านการอบรม เพื่อให้เป็นนักสำรวจมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างมืออาชีพ สำหรับเป็นผู้เก็บรวบรวมข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่น 2 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีคู่มือสำหรับการรวบรวมและจัดทำรายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ 3 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีการลงพื้นที่ติดตามการสืบสานและต่อยอดจากมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นผ่านงานในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น งานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หุ่นกระติบ งึดอีหลี ยลวิถีของดีอีสาน งานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคเหนือ อารยธรรมแห่งสายน้ำ วัฒนธรรมจีนไทย สานสายใยชาติพันธุ์ 4 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีการเผยแพร่ข้อมูล ผ่านช่องทางต่างๆ